สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี เป็นหน่วยงานราชการในสังกัดกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี ชั้น สอง ถนนแจ้งสนิท ตำบลแจแม อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี เป็นหน่วยงานราชการส่วนภูมิภาค ดูแลพื้นที่ทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอในจังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี ขับเคลื่อนงานตามภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย เพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงสร้างองค์กรของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานีประกอบด้วย นำโดยนายพิสดารประดาพัฒนาการจังหวัดอุบลราชธานี ผู้อำนวยการกลุ่มงาน สี่ กลุ่มงาน พัฒนาการอำเภอ ยี่สิบห้า อำเภอ และบุคลากรในสังกัด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน แบ่งเป็นข้าราชการและลูกจ้างบนจังหวัดจำนวน สามสิบห้า คน และบุคลากรสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ ยี่สิบห้า อำเภอ จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี ได้ทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายการพัฒนาชุมชน ดังนี้ ปราชญ์สัมมาชีพชุมชน เก้าพันแปดร้อยแปดสิบ คน อาสาพัฒนาชุมชน หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบหก คน ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนจำนวน สี่ร้อยสามสิบสอง คน คณะกรรมการพัฒนาสี สองพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด คณะ จำนวน สามหมื่นสองร้อยแปดสิบเอ็ด คน อาสาสมัครผู้ประสานงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจำนวน สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบล เทศบาล และจังหวัด สองร้อยสามสิบเก้า คณะ ศูนย์ประสานงานองค์การชุมชน ระดับตำบลจำนวน สองร้อยสิบหก คณะ สามพันสองร้อยสี่สิบ คน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด กลุ่ม คณะกรรมการ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง คน คณะกรรมการแก้ไขปัญหาความยากจน หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ คณะ คณะกรรมการศูนย์จัดการกองทุนชุมชน สี่สิบหก คณะ คณะกรรมการเครือข่าย หนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์ ยี่สิบห้า คณะ จำนวนผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ราย และจำนวนผลิตภัณฑ์ โอท็อป จำนวน แปดร้อยหกสิบ ผลิตภัณฑ์ เอส เอ็ม อี สามสิบสี่ ราย มียอดจำหน่ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน เก้าพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดล้านสี่แสนห้าหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบเก้า บาท บริษัทประชารัฐรักสามัคคีอุบลราชธานีวิสาหกิจเพื่อสังคม หนึ่ง คณะ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี มีภารกิจ สาม ด้าน คือ ด้านเศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ในการพัฒนา หนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์ โครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกตามแนวพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้า สิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา การส่งเสริมชุมชนท่องเที่ยว และกองทุนชุมชน ด้านชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ในการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง การแก้ไขปัญหาความยากจน การสร้างสัมมาชีพชุมชน การดำเนินงานศูนย์จัดการกองทุนชุมชน การเสริมสร้างความเข้มแข็งชุมชน เช่นผู้นำกลุ่มองค์กรเครือข่าย และภารกิจสนับสนุน มีการติดตามและประเมินผล การบริหารงบประมาณ การจัดทำฐานข้อมูล การสำรวจข้อมูลความจำเป็นขั้นพื้นฐาน จปท และกชชสองค จุดแตกหักของการดำเนินงานในพื้นที่ตำบลหมู่บ้าน คือ พัฒนากรซึ่งเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของกรมการพัฒนาชุมชน ในการเข้าถึงใกล้ชิดพี่น้องประชาชนที่สุด รับฟังข้อมูล และร่วมแก้ไขปัญหาของประชาชน ตอบสนองงานตามนโยบายสำคัญของกระทรวงมหาดไทยได้ ผลงานดีเด่นของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี ได้แก่ รางวัลกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี รับมอบใบประกาศเกียรติคุณรางวัลเชิดชูเกียรติคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยจังหวัดอุบลราชธานีคว้ามาทั้งหมด สาม รางวัลได้แก่หนึ่ง ประเภทสำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับจังหวัดดีเด่น ระดับเขตตรวจราชการ สอง ประเภทสำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับอำเภอดีเด่น ระดับเขตตรวจราชการ สาม ประเภทคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบล เทศบาล เมืองพัทยา เขตดีเด่น ระดับเขตตรวจราชการ ผลงานเด่นคือสามารถลดหนี้เกินกำหนดชำระเหลือ ร้อยละ สามจุดเจ็ดเจ็ด โคกหนองนาอารยเกษตร อุบลราชธานี พื้นที่ ยี่สิบห้า อำเภอ จำนวน ห้าพันสาม แห่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดสิบหก ไร่ ซี แอล เอ็ม เจ็ดสิบเอ็ด แห่ง พัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาต้นแบบ ระดับ เอ จำนวน สองพันห้าร้อยสามสิบ แห่ง สร้างรายได้เพิ่ม สามสิบ ล้านบาทต่อเดือน ลดรายจ่ายในครัวเรือน สิบห้า ล้านบาทต่อเดือน ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมสนับสนุนงานของกรมการพัฒนาชุมชน เพื่อมุ่งบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยมีกระบวนงานสำคัญ สี่ ประการ ดังนี้ หนึ่ง การฟื้นฟูงานพื้นฐานที่เป็นแก่นของกรมการพัฒนาชุมชน เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงปัจจัยขั้นพื้นฐานในการดำรงชีวิตและสวัสดิการของรัฐ สอง ปรับปรุงงานที่ดีอยู่แล้ว เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นโดยกลไกและเครือข่ายที่มีคุณภาพ สาม สร้างเสริมศักยภาพ และสมรรถนะบุคลากรให้เป็นคนเก่งดีมีคุณธรรมและพึงประสงค์ สี่ สร้างสรรค์งานที่เคยขับเคลื่อนมา และเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน สู่ฐานรากมั่นคงชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง